ศรัทธาฉลามชล ช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับแฟนๆชลบุรีดวลบุรีรัมย์กำลังเตรียมตัวเพื่อการต่อสู้ในการแข่งขันฟุตบอลทีมชลบุรี เอฟซี จะต้องการเตรียมตัวพร้อมกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งเป็นการต่อสู้ที่สำคัญสำหรับทีมทั้งสองที่จะพบกันในการแข่งขันฟุตบอลที่มีชื่อเสียงในไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก แต่ก่อนที่จะถึงวันที่นั้นมีข่าวสำคัญที่ต้องรู้ว่าช่วงเวลาที่เหลือแค่โซนหลังประตูที่จำหน่ายตั๋วเปิดบ้านในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันที่ทีมชลบุรี เอฟซี จะต้องการเตรียมตัวพร้อมกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด เมื่อนั้นช่วงเวลาที่เหลือแค่โซนหลังประตูที่จำหน่ายตั๋วเปิดบ้านในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ถูกจำหน่ายหมดทั้งสองโซนโดยตอนนี้เหลือเพียงตั๋วโซนหลังประตูทั้งสองฝั่งของสนามเท่านั้น เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมชลบุรี เอฟซี จะต้องการเตรียมตัวพร้อมกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในการต่อสู้ที่สำคัญสำหรับทีมทั้งสองที่จะพบกันในการแข่งขันฟุตบอลที่มีชื่อเสียงในไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก เพื่อเพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมชลบุรี เอฟซี จะต้องการเตรียมตัวพร้อมกับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดในการต่อสู้ที่สำคัญสำหรับทีมทั้งสองที่จะพบกันในการแข่งขันฟุตบอลที่มีชื่อเสียงในไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก